เอื้อแห้ง
Choose your lane.
ไม่คิดว่ามันจะเอาบัตรมาไงเมื่อกี้ ถ้าเอาบัตรมาเอาเทรนไปดีกว่า
ถึงตาคุณแบนแล้ว
แม่หลานอีกแล้ว
ไอ้หลามไม่ได้เล่นอ่ะ มาจ้าแวนโอ้โหดูดบานเลย ให้มันปะให้แวนปะ
แบนไปเลยก็ได้
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก
เฮ้ยอาญาปะ
<laughs> ตอนนี้บุรีรัมย์นำคิงออฟเกมเมอร์แล้ว1-0
เออเมดจะเล่นลูอี้อยู่ปะ
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
ไม่เล่น
เออเมดเล่นแจ็ค
อะไรกูเล่นอาญา
ผมรู้ว่าพี่บีจะเล่นตัวอะไร
ทีมของคุณเป็นฝ่าย
เปลี่ยน
อิกกี้
เลือก
เทรนเชีย
แม่ดูอยู่พี่บีอ่ะ
แม่ดูอยู่
<laughs>
ไอเพนนะเจอเพกิกซี่ดีกว่าปะ
วีลารับจบ
โดนใบอะดิ ไอเพน
วีลารับจบ
ถ้าไม่มีไอเพนนะเล่นไปแล้วอเลเตอร์
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
เมทสามเลยเหรอน่ะ
ชัดเจนเมดสี่เอาคีร่ามาอีกตัวดิไอเชี่ย
เฮ้ย มันจะเมทสี่แล้วเนี่ย
<laughs> คีร่า โหแล้วโอ้โหแกกู ชิบหายแหละ
โคแต่หน้าเอามาว่ะอเลเตอร์อะ
ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก
รู้ไรไม่เท่ารู้งี้ครับ
เอ๊ะ
เป็นโซออฟเหรอ
รู้ไรไม่เท่ารู้งี้
อ๋อโอเคเพนป่านึกว่านาคอสป่า
เอ้ยเพนอาจจะออฟก็ได้ทูเรนป่าก็ได้ อาญาโลม เอ้ยอาญากลาง เป็นโซโลม ผมแปลก
จะมีจะช่วยมาดูแลลูกนะ
เหลืออีก10 วินาที
ๆแต่ถ้าเป็นอาญา ก็หนักอยู่ เจอดึงอนาคตกันหน่อย โซ่อนาคต ชัดเจน <laughs> เอ็นโซป่า <laughs> เอ็นออฟเลน เราเวทได้นะเกมนี้ เป็นตู้เลนแหละ ต้นเกมเวทได้เลย ต้องมียีน่าคิกซี่ ฟินิก
บาสไปกี่โมงนะ
หน้าตานี้ตาท้ายแล้วพี่
โอเค
ยินดีต้อนรับสู่
อ่ะพี่วัดไปไหน
RoV
พี่ไปรับแฟนก่อนน้อง
อ๋อ
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
โอ้ยเป็นทันจิโร่เลยไม่มีกำลังใจเล่น
ไปป่วนกัน
เป็นจิตรกรไปก่อนน้อง
นับ3 2 1ดึง เฮ้ยเอาวะเฮ้ยเหี้ยเหี้ยตะวัดกลับอ่ะเย็นเก้ก็ตึง เฮ้ยมาโดนเฉย วัด
ได้
อืม
เป็นตัวจบบนนะ เดี๋ยวนะ
ระวังระวังพุ่มไม้ด้วย
เฮ้ยไม่ตายด้วย เฮ้ย เห็นไม่กลับอ่ะ รอครับรอ
เรียนหาย
เฮ้ยเกียร์คลิปเข้าไปมันจะได้ออกมา
เพนมันรีเพนรี เอ้ยไม่รีด้วย
ไงโอ้ย ไม่โดนอีกชีวิตกูเนาะ
แต่ลองเอนโซนะ
เป็นโซโผล่บนนะเป็นโซจบบน ไปเล่นบนดีกว่า
โอโซไม่สี่นะ
หนูเอาแดงมันมา
เฮ้ย
ว่าที่ผม
ไปเลตโก้เป็นโซดักพุ่มนะ พุ่มเนี่ย เฮ้ยเมสซี่เมสซี่
เรียนฟิก
เจ็บมาก เฮ้ยมังกรมันเล่นไม่ได้นะมาไหนมาไหนมา
มานะ
กูเล่นมันเจ็บ
มานะ
โอ้
เราห้าเราห้าเราห้า
เฮ้ยยกสวย เรียบร้อยดิ
First blood.
5 วิ
ฟิกฟิกฟิก
มังกรต่อเลย
มาได้
อายาอายาอายา
สวย
เฮ้ย
ยาเสียภาษี
ตายปะ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เกิดมาสิ
กระเป๋าติดบนเลยติดบนเลย
ระวังพุ่มไม้ด้วย
เอาไม่กลับไม่กลับด้วย
ตาย แดงต่อได้ยาไม่เกิด
ที่ผ่านละออกไงกู
ไปอยู่น้อง
เลื่อนติดแล้ว
ไอ้เป็นกับ
อ่ะ
เอา
อี
อ่ะ <laughs> ดึงให้เพื่อนเลยแล้วกัน <laughs> ยังไงก็ตายอ่ะกี้ไม่เข้าอ่ะ
Ultimate.
เรือมาจะหมด
ดึงแรกไปเลยจบจบ
อยู่กลาง
ของขาวละ ความโกลาหลนั่นคือพลัง เฮ้ย โตสั้นวะ
เลื่อนติดแล้ว
เฮ้ย แสกหน้าแสกหน้า
บูมบูมแพ้ว
เฮ้ยไปคัดมันหน่อยไปคัดมันหน่อยอย่าให้มันได้คลิป ไอ้คลิปไป
An ally has been
จะตายแล้วสวยเพื่อน
ไปข้างล่าง
defeated. An enemy has been defeated.
หาละข้างล่าง
อายาหมดแล้วติด
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
แล้วกลับ
super creep กำลังถูกส่งออกไป
ก่อวะ
An ally has been defeated.
โอ้โห โดนลด damage อะ
เออแปะแปะเฉย
ไปแล้ว
Onslaught. ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
แปะก็ไปฝั่งนู้นดิ ข้างบนเอาป้อมหน้าได้นะเอ้ยมาตีเลสต่อได้นะข้างบนอ่ะ มาเลยมาเลยปล่อยคลิป ตีเนาะ
Your team has destroyed a tower.
ก็เล่นไป
เดินตัวเดียวมาไม่กลัวไม่กลัว เอามัน
ไม่ใช่เล่นหลัง
ห่วงฟิกซะด้วยกู
An enemy has been
ไปพี่ได้
แต่ดี
defeated.
ตายอยู่
เอาย่ามา
อีกไม่ตาย
คลิปอะโอเชคลิปคลิป ไปดีกว่า ไปแล้ว
เจอกัน
ดีละดีละ เอโซจะปิดเราอ่ะ เฮ้ยเอโซลงล่างวะ
An enemy has been defeated.
โซหายโซหาย ไงโซลงล่าง เรียบร้อย
An enemy has been defeated.
ไปเอากลางแล้วเอนโซตายแล้ว ว้ายไม่ตายไม่ตาย
ล้มจะตาย
กูยังไม่ตาย
Destroyed a tower. Your team has destroyed a tower.
กันระเบิดสองรอบไปละ <laughs> ถ้ามีทันระเบิดสองรอบน่าจะตาย กลางเข้าครับ
เลนมันออก คิวชิ้นแรกเลยเหรอวะ
พอแล้วพี่
ขนาดนั้น
ตัวอย่าง
อย่างยังไม่ได้เล่น
ตัวอย่างเกิน
ลงล่างล่างล่างสี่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 
เออฉันไม่มีฟิกแล้วอะไอ้โจ๊กอะ
รอพี่
แล้วจะกลับยังไงล่ะน่ะ
ปอซาเว้ย
ตัวเดียวนะโจ๊กตัวเดียว
ปอซาเว้ย ล่างสี่ล่างสี่ล่างสี่ปอซาเว้ยล่างสาม
ล่างสามล่างสามล่างสามตัว
ปอซาเว้ยเคยเห็นปอซาเปล่า
เล่นคนเดียว
เอาได้นะ
เจ็บจัดเจ็บจัด
เป็นปอซาเป้าน้อง ปอซาเป้า
Been defeated. Ultimate.
เฮ้ยออกมา
ดีพอดีที่ดูปอซาเยอะเกิน <laughs>
Double
ใครเคยเห็นแจ็คปอซาบ้าง ปอซาหน้ายักษ์
เดินบนจะจบแล้วเหรอ
Destroyed a tower. Your team has destroyed a tower.
คองปะ
อ้าวมีแจ็คตัวเดียวเหรอ <laughs> ที่ผ่านแล้ว เฮ้ยมันโดดมันโดด
เรียเพนโดด
คือเรียบร้อย
ไง
ร้อยน้อง
กลับมากันกลับมากัน
เอ้ยเอ้ยเอ้ยอันตีอันตีอันตี
โจ๊ก
พกจัดเมื่อกี้
เอ้ยเสียหมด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 ไป
ก็มีพิษ
Let's go ไอตัวนี้ตัวปี ไปดับ Let it go Let it go ปิดล่างครับ เรียบร้อยดีน้องอยากกันป้อมอยากกันป้อมสอง อยากกันป้อมสองเรียบร้อยดี เฮ้ยสวัสดีเอนโซเอนโซ
Super creep
โอ้โห
ถึงครับ
เอาดี
เอ้ยดูหน่อยดูหน่อย ดูพี่หน่อย โอเค
อันติ ติดถือ
ไปแล้วไปแล้วจัดน้ำหมดช็อตนี้
เอ้ยไม่มีมานา
ล่างล่างล่าง
Your team has destroyed a tower.
ทำไมเราล่อแร่จังวะ
<laughs>
เอาอันตีนะ
หลบได้ปะน่ะ ถอย
มีดาบอิดอยู่พี่
ฉันไม่มีละฉันไปละ นอกพุ่มด้วย
เฮ้ย ทุเรศอะไรวะน่ะเมื่อกี้ อายานติละ
มันอยู่ที่อะไร
ไปอยู่ไปอยู่
เรียนติละ
มันอยู่ที่อะไรอ่ะ
เฮ้ยใครโดนใครโดนไปอยู่ไปอยู่ไปอยู่พ่อหนุ่ม
เพื่อนตีดาร์กอยู่นะ
เป็นตัวอะไรอะ
ไม่มีอันตินะ
เฮ้ยมันห้าวอ่ะ
มันมีอาญามันห้าวอ่ะ
ไหนใครมีอาญาวันนี้วันนี้ดี วันนี้ วันนี้ดีน้อง
โอ้ยมันเป็นเขียบอ่ะ
พี่หลัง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  โอ้ โอ้โหเอ็นโซไม่ตาย
โอ้ไม่ได้ละลาก่อน
โดนทันเดอร์เบิร์ด
ลาก่อน
จริงๆแล้วน่าจะมาปิดมัน <laughs> เฮ้ยคิกซี่ออกตัดเลือดใครก่อน
อุ้ยตายแล้วตกใจหมด
ไม่น่าอะไรคิกซี่ไม่มี damage ต้องเปลี่ยนรองเท้าแล้ว ทำซีซีดีกว่า ก็ออก
An enemy has been defeated.
มีอะไรเพิ่มจากซีซีลงมานะ เล่นหิวหรือวะนะ มีอาญาเราทรงพลังอะน้อง โอ้โห โอ้โห ไม่ตีผมเลยมันตีเพื่อนคนเดียวเลย
ดาบอื่นช่วยไว้ว่ะ
<laughs> ไม่ตีผมเลยอะไม่เข้า skill ผมแม้แต่น้อยอะเมื่อกี้โดน damage จาก creep อะ
พี่บัสเอาแดนหนูอะไรนะ
ได้เลยน้อง
ฉีดบนครับ ฮึบโซซันอีกแล้วโอ้ชีวิต เฮ้ยเฮ้ยมีอาญาเราทรงพลัง เคลียร์ล่างดีกว่าเคลียร์ล่างรออะไรกัน มีอาญาเราทรงพลังเฉย
โอ้โหไม่ถึงแต่มันจะตายละ เป็นอันตีแล้ว
โอ้ โอเคพี่ก็ ulti แล้วพี่ก็ flick แล้วด้วย เอางี้ตายอย่างงี้ตายบ๊ายบาย รู้จักแกกปะน้อง
ได้นะ
น้องไม่รู้จักแก๊กหรอ
เอ้าพลิกเฉย
แต่แก๊กอะ ไอ้จะเกี่ยวเว้ยจะเกี่ยวเกี่ยวไม่โดน อุ้ยอุ้ยบังไว้หน่อย
เฮ้ยลงมาจากหัวเลย
เอางี้ตายงี้ตายน้องอย่างงี้ตายงี้ตายเลย เฮ้ยอาญากันป้อมอาญากันป้อมก่อน
เก็บหมดเอ้ยไม่หมด บานเบอร์
บานเบอร์
เอาอาญามาเล่นกับตูเลน
เอองงมาก
อาญาคูทูเลยนะครับ ฮีโร่กง
เอ้ยแล้วคะแนนทำพี่บีเลยว่ะ
จริง
แต่พี่บาสได้นะ
โอ้แกได้ที่ให้เฉย
แล้ว damage กู40,000เองน้อง
<laughs>
ได้ไงวะ
นั่นแหละดิ แต่ผมไม่รู้มาอีกทีกี่โมงนะถ้าเล่นเดี๋ยวทักไป
เค ได้
เฮ้ยเคลลี่
แต่พี่มาดิพี่เนาะ
damage 40,000แก๊กในขณะที่แก๊ก damage 28,000
ได้เลย
น้อง
เกมใหม่เกมใหม่